ของตัว Intercept X ต้องบอกก่อนนะครับว่าในโลกนี้ไม่มีแอนตี้ไวรัสเจ้าไหนเนี่ยที่บอกว่าสามารถป้องกันไวรัสได้ร้อยเปอร์เซ็นต์บางเจ้าก็บอกว่ากันได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์บางเจ้าก็บอกกันได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์บางเจ้าก็บอกกันได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไอ้ส่วนเปอร์เซ็นต์ที่เหลือต่างๆเนี่ยครับมันก็คือในส่วนของช่องโหว่ของแอปพลิเคชัน ช่องโหว่ของซอฟต์แวร์ต้องบอกก่อนว่าในโลกนี้ไม่มีซอฟต์แวร์เจ้าไหนที่พัฒนาขึ้นมาแล้ว Security ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะต้องบอกว่าทุกๆซอฟต์แวร์มีการใช้งาน Service Port ใช่ไหมครับ ทุกๆซอฟต์แวร์มีการใช้งาน ยู อาร์ แอล ในการอัปเดต การเปิด Service Port การอัปเดตอะไรก็ตามผ่านโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็เป็นช่องโหว่หนึ่งที่ทำให้แฮกเกอร์สามารถแฮกเข้ามาในซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันของเราได้ อันนี้คือช่องโหว่ส่วนที่หนึ่งก็คือ vulnerable ของตัวซอฟต์แวร์ ส่วนที่สองก็คือไวรัสชนิดใหม่ๆในโลกเนี่ยครับแฮกเกอร์เนี่ยไม่หยุดไม่เคยหยุดพัฒนาไวรัสเข้ามาเพื่อเจาะระบบของเรา เพราะฉะนั้นครับไวรัสชนิดใหม่เนี่ยมันเกิดขึ้นตลอด แต่ทีเนี้ย signature ของแอนตี้ไวรัสปกติที่จะอัปเดตได้ก็คือต้องบอกก่อนนะครับว่าต้องมีที่ใดที่หนึ่งในโลกโดนมาก่อน บริษัทแอนตี้ไวรัสเนี่ยเขาถึงจะพัฒนา signature ขึ้นมาเพื่อให้เรา protect แต่ทีเนี้ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าเราจะเป็นคนแรกในส่วนของ signature ตัวใหม่นั้นหรือเปล่า เราก็ไม่มีทางรู้ได้ เพราะฉะนั้น Sophos เขาเลยพัฒนา product ตรงนี้ออกมาที่เรียกว่า Intercept X ครับ อันดับแรกเลยครับต้องบอกก่อนว่า Intercept X ของเราเนี่ยสามารถป้องกันในส่วนของพวกที่เป็น Advanced Malware ได้ Advanced Malware อะไรก็คือ malware ชนิดใหม่นั่นเอง พวกไวรัสชนิดใหม่ที่มาอย่างเช่น Worm Bot Trojan แต่ว่าเป็น Signature ตัวใหม่ที่พัฒนาขึ้นมา สอง Zero Day พวกอีกก็คือพวกช่องโหว่แอปพลิเคชันต่างๆนั่นเองครับ Vulnerable Access แล้วก็อย่างหนึ่งคือต้องบอกก่อนว่าตัว Sophos เนี่ยมี Engine เฉพาะที่เอามาป้องกัน ransomware ด้วยก็คือ CryptoGuard ต้องบอกก่อนนะว่า CryptoGuard ของ Sophos เนี่ยมันจะทำการ monitor เครื่อง client ไว้ ถ้าหากมี process การ encryption เกิดขึ้น ตัว CryptoGuard ตัวนี้ทำการ backup ไฟล์ตัวแรกที่โดน encrypt เก็บไว้ให้ process กำลัง encrypt ไฟล์ที่สอง Sophos ก็จะ backup ไฟล์ที่สองเก็บไว้ให้อีก และแต่ว่าในกรณีที่ process ตัวนั้นกำลัง encrypt ไฟล์ที่สามครับ Sophos จะมองแล้วว่าไอ้ตัวนี้มันเป็น ransomware มันจะทำการ kill process ทิ้งและนำไฟล์ที่ backup ครับมาวางเป็น origin ให้ แล้วก็อย่างหนึ่งคือเนื่องจาก Sophos เนี่ยเป็น Intercept แล้วเรื่องมันมี เอ ไอ ในการทำงาน หลังจากที่มันเรียนครั้งแรกแล้วเนี่ยมันจะจำ process นี้ไว้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามี process เนี้ย run ครั้งต่อไป process encrypt จะไม่เกิดขึ้นที่ไฟล์ที่หนึ่งและไฟล์ที่สองอีกต่อไปเลย มันจะ built in เข้ามาในส่วน Intercept X อยู่แล้ว นั่นเองครับ อันนี้คือจะเป็นในส่วนของ CryptoGuard ที่มาป้องกัน ransomware โดยเฉพาะด้วยนะครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือ limit visibility ก็คือต้องบอกว่า Sophos เนี่ยเป็นแบรนด์เดียวที่มี root cause analysis ที่ดู ก็คือ what when why ครับ เวลาอ่ะอย่างเช่นเราถ้าเราเคยใช้งาน product ไวรัสปกติเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอ่ะเราก็แค่รู้ว่าอ่ะตอนนี้แอนตี้ไวรัสเรามัน alert ขึ้นมาเพื่อบล็อก process ตัวนี้นะ แต่เราไม่รู้ใช่ไหมว่า process ตัวนี้มันพยายามจะทำอะไรไปบ้าง ตัว Product Process ของ Sophos ครับ Limit Visibility เนี่ยจะทำการโชว์เรียกว่า What when Why Process เกิดขึ้นจากไหน พยายามจะเข้าไปอ่านไฟล์อะไรบ้างพยายามจะเข้าไปเขียนไฟล์อะไรบ้าง พยายามจะ connect ไปที่เครื่องไหนบ้าง connect ไปที่ไหนบ้าง มันจะโชว์ออกมาเป็นแผนภูมิให้เราดูได้เลย ก็จะง่ายต่อการจัดการและ management สำหรับแผนก ไอ ที ยิ่งขึ้นนั่นเองครับ Anti Ransomware ที่ผมเคยบอกไปว่าเรามี engine เฉพาะที่เรียกว่า CryptoGuard นั่นเองฮะ process การทำงานก็อย่างที่ผมเคยบอกไปก็คือจะทำการอ่ะมอง process monitor ถ้ามีการ encrypt เกิดขึ้นก็จะทำการ backup ไฟล์ถูก encrypt เก็บไว้ให้ แต่ในกรณีที่มัน encrypt ไฟล์ที่สาม process ของเราทำการ cut แล้วก็นำไฟล์ที่ backup ครับมาวาง origin ให้ อันนี้คือในส่วนของ CryptoGuard ของเรา เรื่องของได้สี่ครับอย่างที่ผมบอกคือ what when why มันจะโชว์ว่าเกิดมันเกิดอะไรขึ้น พยายามจะเข้าไปอ่านไฟล์อะไร ซึ่งจะโชว์เป็นลักษณะนี้ครับ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะเปิดของจริงให้ดูก็คือ มันจะเห็นเป็นชื่อ มันจะเห็นเป็นโฟลเดอร์เลยครับ ก็คือไอ้คำว่า สิบเก้า ไฟล์เนี่ย ปกติมันจะเป็น สิบเก้า ไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์ใช่ไหมมันจะขึ้นเป็นโฟลเดอร์เลย สิบ deity ก็จะขึ้นเป็นรูป deity เลยนั่นเอง เวลาเราคลิกเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันเข้าไปอ่านไฟล์อะไรบ้าง เข้าไปเขียน deity อะไรบ้าง connect ไปที่เครื่องไหนบ้าง เปิด process ไหนบ้าง เราก็จะเห็นทั้งหมดเลย และอย่างหนึ่งนะครับ หลังจาก install Sophos ไปแล้วเนี่ย ต้องบอกก่อนว่า Product ของเราเนี่ยเป็น based on user นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเครื่อง client เครื่องนั้นนะครับ มีคนใช้งานหลายคน เราสามารถตั้ง policy เป็น by user ได้ด้วย เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าหลังจาก install Intercept X ลงไปเขาแล้วครับ เราจะ detect อะไรขึ้นมาบ้าง อันดับแรกเลยก็คือ computer name แพลตฟอร์มของ Windows ไอ พี ที่ connect มาล่าสุด แล้วก็ user ที่ใช้งานล่าสุดครับ policy ของ Sophos เนี่ย เราสร้างขึ้นมาได้ไม่จำกัด แล้วก็เป็น based on user ก็ได้ เป็น based on computer ก็ได้ based on computer ก็คือถ้าหากใครก็ตามมานั่งเนี่ยก็จะโดด policy นั้นครอบไปไปทั้งหมด แต่ถ้าหากว่าเป็น based on user อย่างเช่นอ่า user นี้มีสิทธิ์ใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ เวลาเขามาล็อกอินเข้าที่เครื่องใช้งาน client เนี่ยเขาก็จะเปิดซอฟต์แวร์ตัวนี้ใช้งานได้ แต่ user อื่นๆเนี่ยเวลามานั่งก็จะไม่สามารถเปิดซอฟต์แวร์ตัวนั้นได้นั่นเอง เราสามารถสร้างขึ้น policy ขึ้นมาได้หลากหลายเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องบอกก่อนว่า Sophos ตอนนี้ครับเป็น Product on Cloud แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องตั้งเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาเพื่อ management ภายใน ไม่จำเป็นต้องเสีย resource server ตัวหนึ่งขึ้นมา เพื่อตั้งขึ้นมาเป็นตัว management และข้อดีอย่างหนึ่งของการเป็น Cloud Application หรือ Cloud Platform ก็คือ ทุกๆอย่างครับในการอัปเดตเราจะเป็น Silent Update ทั้งหมด User จะไม่รู้สึกเลยว่าตัว Sophos มีการอัปเดต patch firmware อยู่ ก็จะรู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าหากใครก็ตามเคยใช้งาน Product on Premise ใช่ไหมครับ ก็จะรู้ว่าการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันมีปัญหามาก อัปเดตทีนึง Client Connect ไม่ได้ก็ต้อง deploy agent ใหม่ อัปเดตทีนึง Client ไม่ support ก็ต้อง deploy แพลตฟอร์มใหม่อีก เพราะฉะนั้นเนี่ย Sophos เขาเลยตัดปัญหาตรงนั้นออกไปแล้วขึ้นเอามาเป็น Cloud Application เลย ทุกๆอย่างในการอัปเดต agent ทุกๆอย่างจะเป็น silent ทั้งหมดไม่ต้องมีปัญหา ไม่ต้องรบกวนแผนกไอทีในการนั่งอัปเดต patch อะไร manual ต่อไปนั่นเองครับ แต่ก็อย่างหนึ่งก็คือ Product on Cloud เนี่ย ทางลูกค้าก็จะเกิดปัญหาว่าถ้าหากว่าเครื่อง Client ออกเน็ตไม่ได้ทำยังไงใช่ไหมครับต้องบอก Sophos เนี่ยเขามีรองรับในการสร้าง CAS Server ขึ้นมาด้วย CAS Server ของ Sophos เนี่ยต้องบอกว่า deploy ง่ายมาก อันดับแรกเลยคือขอแค่เครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องนั้นนะครับ install Sophos Antivirus อยู่ ออกอินเทอร์เน็ตได้ allow port แปดหนึ่งเก้าหนึ่ง แปดหนึ่งเก้าศูนย์ เป็น Windows Server มีพื้นที่เหลือในดิสไม่ต่ำกว่า ห้า กิก ก็สามารถโปรโมทเซิร์ฟเวอร์เครื่องนั้นขึ้นมาเป็น CAS Server ได้แล้ว และข้อดีอย่างหนึ่งของ Sophos คือเราสามารถโปรโมท CAS Server ตัวนี้ขึ้นมาได้หลาย ๆ เครื่องด้วย แล้วก็manage ได้ด้วยว่าอาจจะให้ client ชุดนี้ไปอัปเดตกับเซิร์ฟเวอร์เครื่องไหน หรือจะให้ client auto วิ่งไปหา client server เครื่องที่ใกล้ที่สุด bandwidth ดีที่สุดก็ได้ครับ คือต้องบอก Sophos ทุกอย่างเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมด ในกรณีที่เราตั้ง CAS Server ขึ้นมาแล้ว เรายกโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ออกไปใช้งานข้างนอก ถ้าหากว่า client ออกเน็ตได้ก็สามารถอัปเดต policy ของ Sophos ได้ ทุกๆอย่างเป็น auto ทั้งหมดครับ ก็คือเป็น secondary tier คือ tier แรกจะวิ่งหา CAS หา CAS ไม่เจอก็จะวิ่งออกเน็ตอัตโนมัติ อันนี้คือจะเป็น tier ในการอัปเดตของ Sophos ที่บอกต้องบอกว่าง่ายมากนะครับ Anti Exploit นะครับ ก็คือต้องบอกว่าช่องโหว่แอปพลิเคชันอ่ะต้องบอกว่าปกติแล้วนะครับ ช่องโหว่ช่องโหว่หนึ่งช่องโหว่ของแอปพลิเคชันตัวหนึ่งเนี่ยเวลาการโจมตีเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ ซึ่ง Sophos เนี่ยของเขาทำภาพมาให้ดูง่ายๆว่าช่องโหว่แอปพลิเคชันคืออะไร และทำไม Signature ปกติมาถึงไม่สามารถที่จะ detect ได้ อันดับแรกเลยครับ ต้องบอกว่าสมมุติว่าเราไปจอดรถสักที่หนึ่ง อะไรบ้างที่จะทำการ protect รถเราได้บ้างครับว่าไม่ให้มีใครเข้ามาที่รถเรา ก็คือจะมีกล้องวงจรปิดใช่ไหมครับหรือจะมียามที่มาดูรถเรา แต่ทีนี้ครับกล้องวงจรปิดก็จะมีจุดบอดของมัน ยามก็ไม่ได้เจาะจงอยู่กับรถเราตลอด เขาอาจจะมีสิทธิ์เดินไปที่อื่นได้ใช่ไหมครับ ไอ้พวกเนี้ยครับไอ้ช่องโหว่ที่เกิดจากจุดอับ หรือว่าจากยามไม่อยู่หรือพวกนี้เราจะเรียกว่า blind spot หรือว่า vulnerability ก็คือพวกช่องโหว่นั่นเอง ซึ่งพวกนี้ครับก็ทำให้โจรเนี่ยสามารถที่จะ sneak เข้ามาที่รถของเราได้ใช่ไหมครับ จะงัดแงะจะทำอะไรก็ตาม ซึ่งวิธีในการงัดแงะอะไรต่างๆเนี่ยมันมีหลายวิธีมาก มันถึงเป็นสาเหตุว่าทำไม Signature ปกติเนี่ยมันถึงพัฒนาขึ้นมาให้กับเราแล้วก็ protect ช่องโหว่แอปพลิเคชันไม่ได้ เพราะว่าการเจาะเข้ามาเนี่ยมันมีหลายช่องทางมาก บางทีแฮกเกอร์พัฒนาแพลตฟอร์มขึ้นมาเองเพื่อเจาะด้วยซ้ำเพราะนั้นบริษัทแอนตี้ไวรัสไม่ได้มีทางรู้อยู่แล้วว่าเขาใช้ลักษณะไหนในการแฮกเข้ามานั่นเอง ช่องโหว่แอปพลิเคชันนะมันเป็นมันถึงเป็นปัญหาหนึ่งของตัวแอนตี้ไวรัสที่เป็น based on signature ปกติเลยครับ ที่ไม่สามารถที่จะ protect ได้ แต่ต้องบอกว่า Sophos ตอนนี้ของเราสามารถ protect ได้ผ่าน เอ ไอ ของเรานั่นเองทำไม Sophos ถึงสามารถ protect ได้ต้องบอกก่อนว่าตัว intercept ของเราเนี่ย เราจะมี เอ ไอ ตัวหนึ่ง built in เข้ามาด้วย ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่า Sophos เนี่ยเขาได้ทำการ take over บริษัทหนึ่งขึ้นมาที่เรียกที่มีชื่อเรียกว่า Invisia Invisia เนี่ยเป็นบริษัทที่พัฒนา เอ ไอ ระดับโลก เขาทำการดึงขึ้นมาเข้ามาอยู่ภายใต้บริษัทเขาเอง แล้วก็พัฒนาตัว เอ ไอ ตัวนี้ให้กลายเป็น Deep Learning Deep Learning คืออะไรนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าทำไมเราถึงเป็น Deep Learning ต้องบอกก่อน เอ ไอ อ่ะมันจะมีหลายรูปแบบใช่ไหมครับ มี เอ ไอ ปกติ เอ ไอ เริ่มต้น แล้วก็จะมี เอ ไอ ที่พัฒนาขึ้นมาที่เรียกว่า Machine Learning หลังจาก Machine Learning ครับพัฒนาขึ้นมาสู่ขั้นที่สามก็คือตัว Deep Learning เดี๋ยวผมจะบอกว่าในแต่ละแบบเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย Deep Learning มันดีกว่ายังไง ต้องบอกก่อนอันดับแรกเลยก็คือ Better Protection ก็คือมีความแม่นยำสูงไม่ไม่ใช่ มีการ protect ที่สูงก็คือ ต้องบอกก่อนว่า Sophos เนี่ยสามารถ detect ได้ในระดับ ยี่สิบ millisecond นะครับ เวลามี alert process เนี่ยเวลาเราไปคลิกไฟล์ เราไปคลิกดาวน์โหลดไฟล์ผ่านอินเทอร์เน็ตอะ Sophos จะ alert ขึ้นมาบอกเลย ไม่ต้องรอสแกนก่อน detect ได้ไวมาก อันดับที่สองคือ Better Performance ต้องบอกก่อนว่า Engine ของ Sophos นะครับ เวลา install ลงไปที่เครื่อง client เครื่องหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะกิน process อยู่แค่ ร้อยถึงสองร้อย เมกเท่านั้นเอง จะไม่กินเยอะกว่านี้ เพราะต้องบอกก่อนว่า product Sophos ของเราเนี่ยนะครับ เป็น on demand หรือ on access scanning เราไม่จำเป็นที่จะที่จะต้องมานั่ง run full scan ที่ client เพื่อหาไวรัสอีกต่อไปครับ install Sophos ลงไปแล้วเนี่ยของเราจะกลายเป็น product monitor เลย ถ้าหากว่า client เผลอไปคลิกไวรัส client ไปดาวน์โหลดไวรัสปั๊บ หรือว่าใครก็ตามเอาไวรัสมาวาง มีไฟล์ไวรัส run เกิดขึ้นภายในเครื่อง Sophos จะจับได้ทันที ต่อมาคือ better accuracy คือต้องบอกก่อน Sophos เนี่ยเรามี false positive ให้ให้จัดการด้วยก็คือ ในกรณีที่ Sophos เรา detect ไฟล์แล้ว ต้องบอกก่อนของเราเป็น auto clean up ด้วย client เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่ง clean up ไฟล์ทิ้งเอง เรา Sophos เนี่ยเห็นแล้วว่าตัวนี้เป็น process ไวรัสปั๊บมัน detect เจอมันจะลบทิ้งให้เลย แต่ว่ามันจะมีอยู่สองอย่างที่ Sophos จะไม่ลบให้ อันดับแรกก็คือไฟล์ที่ลูกค้าใช้งานอยู่ปัจจุบัน ถ้าหากว่ามีสคริปต์ไปติดอยู่ในไฟล์ไฟล์นั้น Sophos จะทำการบล็อกเอาไว้แล้วขึ้นว่า manual clean up ให้ user ไปทำการ backup ข้อมูลออกก่อน แล้วค่อย delete ไฟล์นั้นเองแบบ manual อันที่สองคือไฟล์ Windows ครับ ไฟล์ Windows หรือไฟล์สำคัญของ System Windows Sophos จะไม่ลบเหมือนกัน ซึ่งการลบสองไฟล์นี้ก็ทำให้คอมพิวเตอร์ของลูกค้ามีปัญหาได้ใช่ไหมครับ Sophos จะเว้นสองไฟล์นี้ไว้และทำการ quarantine มันไว้นั่นเอง แต่ไฟล์ไฟล์อื่นทั้งหมดที่ไม่เกี่ยวกับในนี้ Sophos ทำการ auto clean up ทิ้งให้อัตโนมัติ แต่ว่า Sophos เขาจะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Safeguard ครับ หลังจาก clean up ไปแล้วเนี่ย มันไม่ได้ clean up ทิ้งไปเลย มันจะทำการ backup ไปอยู่ใน quarantine zone ซึ่งเราสามารถที่จะเอามันออกมาได้ภายใน เจ็ด วัน นั่นเองครับผมโอเค คือต้องบอกก่อนนะครับว่า Deep Learning ของ Sophos เนี่ยใช้หลักการ Neural Network ในการเชื่อมโยงโครงข่ายต่างๆเข้าหากันนะครับ อันดับแรกเลยต้องบอกก่อน ถ้าหากใครก็ตามเคยใช้ Product Machine Learning มาก่อนเนี่ย จะรู้ว่าสมมติว่าเรา install ไปครั้งแรกเนี่ย ฐานข้อมูลมันมีอยู่ประมาณ สามร้อย เมก ใช้งานไปเดือนหนึ่ง ใช้งานไปปีหนึ่งเนี่ย ฐานข้อมูลมันจะโตขึ้นกลายเป็นหนึ่งกิก ห้ากิก สิบกิก ร้อยกิก จะโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าหากฐานข้อมูลยิ่งโต เอ ไอ ก็จะคำนวณช้าขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลังจากที่ เอ ไอ มันเรียนอะไร อะไร อะไรก็ตามใหม่แล้วครับ มันทำการสร้างฐานข้อมูลเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันเลยทำให้ฐาน database ของเราเนี่ยมันโตขึ้น แล้วก็การ access อะไรก็ตามที่อ่านที่ตาม เอ ไอ มันก็จะช้าลงใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากเป็น Deep Learning เนี่ย มันจะเป็นการเชื่อมต่อผ่านโครงข่าย ถ้าหากให้ยกตัวอย่างง่ายๆระหว่าง Machine Learning กับ Deep Learning คืออะไร ต้องบอกก่อน สมมติว่า tier แรกเนี่ย tier แรกครับ เป็นดอกไม้ tier ที่สองก็อาจเป็นชนิดของดอกไม้ใช่ไหมครับ ดอกกุหลาบดอกมะลิ ส่วน tier ที่สี่เนี่ย ก็อาจจะเป็นสีของดอกไม้ แต่ทีเนี้ย tier เนี่ยครับ tier สีดอกไม้อะในแต่ละชนิดของดอกไม้เนี่ยครับ มันก็อาจจะมีสีที่เหมือนกันได้ใช่ไหมครับ ถ้าหากเป็น Deep Learning เนี่ย มันสร้างสีขึ้นมาแล้วสีหนึ่งอย่างเช่นสีขาวเนี่ย tier อื่นๆ มันจะไม่ทำการสร้างสีขาวมาอีก อย่างเช่น ถ้าดอกกุหลาบแล้วก็ดอกมะลิมีสีขาว มันจะทำการไขว้มาเรียนรู้เลย แต่ถ้าหากเป็น Machine Machine Learning ปกติครับ มันจะสร้างสีขาวทุกๆ tier เลย มันเลยเป็นสาเหตุว่าทำไม Machine Learning เนี่ยมันช้ากว่า แล้วก็ฐานข้อมูลมันโตขึ้น เพราะเราบอกว่า Deep Learning กับฐานข้อมูลมันโตขึ้น เวลามันเรียนอะไรใหม่แล้วเนี่ย มันแค่สร้างเป็นจุดหนึ่งขึ้นมาเพื่อทำการเชื่อมโยงโครงข่ายหากัน Sophos ให้นิยามว่าไอตัว Deep Learning เนี่ยเหมือนหลักการทำงานของสมองมนุษย์นะครับ เหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าผมกับพี่วรพงษ์เจอกันครั้งแรกเนี่ย เราเจอกันอีกครั้งเราก็จำกันได้ เพราะว่าพี่คือใครใช่ไหมครับ อันนี้ครับคือหลักการ Deep Learning เราเลยเราเลยครั้งแรกแล้ว ครั้งต่อไปเราก็จะจำได้นั่นเอง นี่ครับ Sophos ที่ยายว่าหลักการทำงาน Deep Learning เนี่ยเหมือนหลักการทำงานของสมองมนุษย์ อ่ะ อันนี้เป็นภาพในการ จำแนก Deep Learning ง่ายๆครับ ก็คือลองมีหลักการอะไรบ้างในการแยกก้อนขนมปังกับน้องหมาออกจากกัน อันดับแรกเลย เอ ไอ เราก็ต้องมีการเรียนแล้วใช่ไหมว่าสุนัขเนี่ยก็อาจจะมีตา มีขน มีหู มีคอ มีจมูก มีปาก มีขน ก้อนขนมปังก็จะมีแป้ง มีอะไร มีตา มีอะไรก็ตามใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ ไอ ของเรามองภาพเนี้ยมันสามารถที่จะแยกพวกนี้ครับ ได้ระดับ ยี่สิบ millisecond เลยว่าอันไหนคือหมา อันไหนคือก้อนขนมปังให้เลย ซึ่งเหล่านี้ครับ ต้องบอกก่อนว่า Sophos เนี่ยสามารถที่จะ detect Beingware ได้แล้ว Beingware คืออะไรก็คือพวก Advanced Malware นั่นเองครับ ก็คือไฟล์ที่ยังไม่เคยมี signature จับได้มาก่อน ก็คือเป็นไวรัสชนิดใหม่ๆนั่นเอง Malware ก็คือไวรัสที่เรารู้ knowledge base ตาม signature อยู่แล้ว สุดท้ายเราสามารถ detect พวก พี ยู เอ ได้ e-event ได้ด้วยครับ ก็คือพวก crack software นั่นเอง เราสามารถห้าม client ใช้ crack software ได้ หรือลูกค้าต้องการใช้งานจริงๆ ก็สามารถที่จะ allow ให้ใช้งานได้ แต่ต้องบอกก่อนว่าการใช้งาน crack software ครับ มันเหมือนกับการ install backdoor ตัวหนึ่งลงไปที่เครื่อง client ของเราเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าหากเป็น official software ครับ เวลา install ไปที่เครื่อง client อ่ะ ถ้ามันมีการอัปเดตฐานข้อมูล มันจะ connect ไปที่ official database ใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากเป็น crack software มันจะวิ่งไปที่ฐาน ซี แอนด์ ซี server ของ hacker เพื่ออัปเดตแล้วก็ตามที่เขามีการให้อัปเดตให้ เพราะฉะนั้นครับ มันเป็นเหมือนกับการเปิด backdoor ตัวหนึ่งเพื่อรอแฮกเกอร์เขาเข้ามาทำอะไรคอมพิวเตอร์ของเราได้ <coughs> ถ้าหากเราจะ accept ไปใช้ พี ยู เอ เนี่ยก็ต้องยอมรับความเสี่ยงตรงนั้นนะครับ อันนี้จะเป็น training model เวลาไฟล์เข้าในระบบเรา Sophos ทำการเช็คก่อนว่า เป็น beingware หรือเป็น malware ถ้าหากเป็น malware ก็จะเช็ค base ตาม signature แต่ถ้าหากว่าเป็น beingware เนี่ยก็จะเช็คตาม base เอ ไอ เอาไปเช็คอะไรต่างๆ vendor origin site crypto แล้วจะตอบมาได้ครับ ต้องบอกว่าทำไม Sophos เราสามารถที่จะ detect เหล่านี้ได้ ต้องบอกก่อนนะครับว่า Sophos ตอนนี้มีฐานข้อมูลที่เป็น base signature ครับ มากกว่า แปดร้อย ล้าน signature นะครับ ซึ่ง Sophos เนี่ยเขาทำการป้อนให้ เอ ไอ ตัวนี้เรียนรู้ เพราะฉะนั้น เอ ไอ ตัวนี้รู้แล้วว่าในโลกนี้มีการโจมตีมากกว่า แปดร้อย ล้านรูปแบบ เพราะฉะนั้นนะครับ เอ ไอ เราสามารถพิจิตรได้คนเรียกว่าไอ้ไฟล์ตัวนี้ที่เข้ามาในระบบเนี่ยเป็นไวรัสจริงหรือเปล่าได้เลย นะครับ และอย่างหนึ่งคือเราได้ทำการ test กับสถาบันต่างๆทั่วโลกมาแล้ว ซึ่งสามารถหาอ่านได้ตามเว็บสถาบันเลยไม่ว่าจะเป็น VirusTotal เอ เอส Lab หรือ เอ วี Test ของเราเนี่ยไม่เคยต่ำกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถเข้าไป test ได้เลย แล้วก็อย่างหนึ่งคือ ซี ที โอ ของ เอ วี Test เนี่ยหลังจาก test นะครับ ก็คือเขาบอกว่า product ของเราดีที่สุด ตั้งแต่เขาเคย test มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ต้องบอกก่อนว่า Sophos เนี่ยตอนนี้ตั้งมาเกือบจะ สี่สิบ ปีแล้ว ซึ่ง product แรกเริ่มของเขาก็คือ Antivirus เป็น product แรกของเขาเลย เพราะนั้นก็มั่นใจได้เลยว่าเขามีประสบการณ์ในวงการนี้มายาวนานมากแล้ว นั่นเองครับผม โอเค อันนี้ก็คือต้องบอกก่อนว่าเนื่องจาก Sophos เนี่ยเรามีหลาย product ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถจะเลือกคือ agent ของ Sophos ตัวเดียวเนี่ยสามารถ install ได้ทั้ง endpoint ปกติ สามารถ install ได้ทั้งตัว Intercept X หรือว่าสามารถ install product ของ Sophos เข้าไปที่เรียกว่า Safeguard Encryption ได้ด้วย Device Encryption ของ Sophos ตัวเนี้ยมันจะเป็นการทำ full encryption นั่นเองครับ ก็คือการเข้ารหัสดิสอะไรประมาณนั้น ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะดาวน์โหลด agent ตัวไหนไป install ที่เครื่อง client และอย่างหนึ่งต้องบอกก่อนว่า Sophos ตอนนี้ครับเป็น product เดียวที่มีทั้ง Antivirus แล้วก็มีทั้ง Firewall ของตัวเอง เพราะฉะนั้นครับเขาสามารถที่จะทำให้สอง product นี้คุยกันได้ ข้อดีคืออะไรครับ ข้อดีคือสมมติมันมีสอง process ที่ไม่สามารถ clean up เวลาทิ้งได้ที่ผมเคยบอกไว้ตอนแรกครับ ก็คือพวก manual ไฟล์ manual clean up หรือว่าไฟล์ที่ติดใน Windows ใช่ไหมครับ การ quarantine ไว้ก็ใช่ว่าความเสี่ยงจะหมดไปถ้า client เครื่องนี้มันไป access เครื่องอื่นภายในระบบ เวลา enable ฟีเจอร์นี้ขึ้นมาเนี่ย ตัว firewall จะรู้เลยว่า client เครื่องไหนภายในระบบเนี่ยมีไวรัสค้างอยู่บ้าง เราสามารถที่จะตั้งเป็น automatic ผ่าน policy ได้เลย อย่างเช่น ถ้าใครก็ตามอยากจะเข้าโซนเนี้ย อย่างน้อยเครื่องต้องสะอาดเท่านั้น หรืออย่างใครก็ตามอยาก access server เครื่องนี้ อย่างน้อยต้องมีการ install antivirus ของ Sophos อยู่เท่านั้นถึงจะ access ได้ เราสามารถจะ detect heartbeat ได้ว่า client เครื่องไหน install Sophos antivirus อยู่นั่นเองครับ ผ่านตัวฟีเจอร์ของ firewall โอเค อันนี้ก็ได้เป็นสรุปนะครับ ต้องบอกก่อนว่า Sophos เนี่ย เราสามารถจะหยุดพวก Advanced Malware ต่างๆได้ แล้วก็อย่างหนึ่งคือไม่หน่วงเครื่องด้วย และอย่างหนึ่งคือการ config ของ Sophos เนี่ยง่ายต่อการใช้งานมาก เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูอีกครั้งนะครับ โอเค คือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ product ของ Sophos นะครับ มันไม่ใช่แค่ แอนตี้ไวรัสอย่างเดียวแล้วครับ คือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เราจะมีแพ็กเกจที่เป็น Essential ที่เป็นแค่แอนตี้ไวรัสอย่างเดียว แล้วก็มีแพ็กเกจที่เป็น Advanced ที่จะมีการทำ Device Control เพิ่มเข้ามาให้ด้วย Device Control ที่เรามีเพิ่มมาให้ครับ มีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยคือ Peripheral Control ครับ Peripheral Control เนี่ยก็คือการสแกนพวก device ต่างๆ ที่จะเป็น extension เสียบเข้าที่คอมพิวเตอร์ของเรา อย่างเช่นพวก ยู เอส บี Flash Drive External Storage Modem Infrared หรืออะไรก็ตามการส่งรูปการส่งไฟล์ผ่านคอมพิวเตอร์ ซึ่งเราสามารถมอนิเตอร์ได้อย่างเช่นใครเอา ยู เอส บี มาเสียบบ้าง หรือจะ control มันก็คือห้ามใช้งานเลย พวก flash drive เนี่ยอะไรก็ตามที่เป็น removable storage หรือ flash drive หรือว่าพวก drive อะไรต่างๆ เราสามารถจะเลือกเป็น read only อย่างเดียวได้ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของ Product ของเราคือในกรณีที่เรามีการ control แฟลชไดรฟ์ครับ อย่างเช่นเครื่องไอ้เครื่องนี้ห้ามใช้แฟลชไดรฟ์แต่ถ้าหากว่ามี user ที่เป็นสิทธิ์ manager มานั่งเครื่องนี้ เราสามารถจะ allow ให้ใช้ให้ user เนี่ยใช้งานแฟลชไดรฟ์ได้ แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าแฟลชไดรฟ์ตัวไหนใช้งานได้บ้างด้วย เพราะว่าเพราะว่าต้องบอกก่อนเวลา Sophos เนี่ยมาสแกนแล้วครับ มันจะเห็นถึงเลข I M E I D ของอุปกรณ์นั้นๆ ซึ่งเราจะเรียกว่า Model ไอ ดี แต่ละอุปกรณ์เนี่ยมันจะมีเลขอุปกรณ์ ไอ ดี ที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับ สมมติเรามีแฟลชไดรฟ์ห้าอันเนี่ย เราสามารถ allow ให้ตัวหนึ่งในห้าอันเนี่ยใช้งานได้ด้วย ไม่ใช่แค่เออบล็อกแฟลชไดรฟ์คือบล็อกทั้งหมด สามารถตั้งค่า allow ได้ อันนี้คือจะเป็นฟีเจอร์แรกที่มีมาเพิ่มให้ในส่วนของตัว Advanced ตัวที่สองคือการทำ Application Control ก็คือ การห้าม install application หรือว่าการห้ามเปิดใช้งาน application อะไรก็ตามเรามีการ control ไว้ Sophos ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆ มากมายในโลกนี้อยู่แล้วครับ อยากจะบล็อกอะไรก็ search ได้เลย อะไรก็ตามครับ search ได้เลย เราจะมีมาให้หมดอยู่แล้ว แต่มีอะไรก็ตามที่ Sophos ไม่รู้จักครับ เราสามารถที่ทำ app control request เพื่ออัปโหลดไฟล์ exe ให้เขา generate signature มาให้กับเราบริษัทเดียวได้ ก็ take time รอประมาณไม่น่าจะเกิน สาม วันในการเขาอัปเดต signature ให้กับเรา ส่วนต่อมาคือ Data Loss Prevention ครับคือต้องบอกว่าเราเป็นการจัดการ ดี แอล พี ด้วยอย่างเช่น ถ้าเรามีการ allow ใช้งาน ยู เอส บี แล้วเนี่ย ไฟล์ชนิดไหนบ้างที่เราอนุญาตให้ก๊อปลงแฟลชไดรฟ์ได้ ซึ่งเราสามารถที่จะสร้างคอนเทนต์พวกนี้ได้ครับว่าเราจะสร้างเป็น content rule หรือว่าเราจะสร้างเป็นไฟล์ rule content ก็คือ <coughs> ถ้าหากในไฟล์นี้มีข้อความเหล่านี้ อย่างเช่นมีข้อความเกี่ยวกับ financial อยู่ หรือว่าชื่อไฟล์เป็นชื่อนี้ ก็เราจะ control ไฟล์นี้ยังไง ถ้าเป็นไฟล์ rule ก็คือ file type นั่นเองครับ ง่ายๆเลย ตั้งชื่อก่อน Enable ตรงนี้ครับ send me email alert ก็คือในกรณีที่ถ้าใครก็ตามมีการใช้งานไฟล์นี้ให้ send email alert หาแอดมินทันที อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมาถึงข้างล่างนี่ครับ action allow ให้ใช้งานก็คือเขาจะ copy ปกติแหละ แต่เขาจะไม่รู้ว่าเรามีการ monitor และเก็บ log report ไว้อยู่ คือต้องบอกว่าเราทำการ log อะไรด้วยนะครับ ว่าใครแอบก๊อปไฟล์อะไรไปที่แฟลชไดรฟ์บ้างอะไรประมาณนี้ อันที่สองก็คือตอนที่เขา copy ครับ มันจะขึ้น alert ของ Sophos มาให้กดยอมรับก่อน ก็คือเหมือนแจ้งเตือนเขาคล้ายๆครับว่าคุณจะ copy ไฟล์นี้ไหมส่วนสุดท้ายคือห้ามใช้งานเลย Sophos จะ alert ขึ้นมาบอกเพื่อห้ามดาวน์โหลด ต่อมาก็คือถ้าเราเลือกเป็น file type ครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็น file type ต่างๆ ที่เรามีทั่วโลกอยู่แล้ว ในการมอนิเตอร์ แล้วต่อมาครับก็คือห้ามไปที่ไหนบ้าง Email Client Internet Browser Instant Messaging อะไรต่างๆ เราจะมีมาให้ทั้งหมดเลย อย่างเช่นเขาไปแอบไปใช้งาน Google Drive หรืออะไรก็ตามเขาต้องอัปโหลดผ่านเบราว์เซอร์แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะมอนิเตอร์ผ่านพวกเว็บเบราว์เซอร์เหล่านี้ได้ ก็จะมีมาให้ทั้งหมดก็คืออย่างเช่นห้าม attach ไฟล์ไฟล์ชนิดนี้ลงไปห้าม copy ไฟล์ออกอินเทอร์เน็ตอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีมาให้ ในส่วน ดี แอล พี นะ ต่อมาคือ Web Control คือการ control การใช้งานเว็บไซต์นั่นเอง ก็สามารถจะเลือกบล็อกเว็บต่างๆ ได้ตามความต้องการของเรา Update Management คือต้องบอกก่อนว่าปกติ Sophos ของเราเนี่ยเป็น Product ที่อัปเดตเป็น Real Time อยู่แล้ว ในกรณีที่เรามีการอัปเดตอะไรก็ตามเรามี feature อะไรใหม่เกิดขึ้น แต่ว่า Policy Update Management ตรงนี้ก็คือการตั้งค่าให้เครื่อง Client อัปเดต Policy อะไรก็ตามเนี่ยเป็นเวลานั่นเองครับ เพราะฉะนั้น Policy เนี่ยผมก็แนะนำว่าถ้าหากว่าบริษัทเราเนี่ย ไม่มีข้อจำกัดในการอัปเดต เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาตั้งอัปเดต Policy ตรงนี้ก็ได้ ต่อมาคือ Client Firewall คือการตั้งค่า Windows Firewall คือ Client นั่นเองครับว่า เราจะสั่งให้เปิดปิด เปิด with exemption หรือเปล่า อะไรก็ตามแล้วแต่ความต้องการของเรานั่นเองครับ อันนี้คือจะเป็นส่วนที่มีมาให้ในส่วนของตัว Antivirus นะครับ ตอนนี้คุณวรพงศ์มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับผม ฮัลโหลครับ ยังอยู่ไหมฮะ ฮัลโหลครับ
ยังอยู่ครับยังอยู่
โอเค มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับคุณวรพงศ์
อืมต้องลองเล่นครับ <chuckles>
ต้องลองเล่นใช่ไหมครับ โอเคก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะหาให้คุณเมย์เนี่ย บอกว่าต้องการข้อมูลอะไรบ้างในการ generate account ครับ เดี๋ยวผมจะสร้าง account ให้ลองทดลองใช้งานนะครับ แล้วก็หลังจากที่ผมสร้างเสร็จแล้วมันจะมีอีเมล ไปให้กับคุณวรพงศ์ตั้งรหัสผ่านเพื่อใช้งานเลย
ครับ เอ่อคราวนี้ตัวอีเมลผมเคย
โอเค
ใช้ register ในเว็บของ Sophos มาแล้วนี่สามารถใช้ได้ใช่ไหมฮะ
คือถ้าหากอย่างนั้นนะครับ เราจะเราจำเป็นที่จะต้องล็อกอินเข้าไปใน account คุณวรพงศ์ก่อน แล้วก็คุณวรพงศ์เนี่ยต้องสร้างอีเมลอีเมลหนึ่งขึ้นมาเพื่อเอาไปแปะไว้ครับ แล้วก็ลบ มันถึงจะเอา user คุณวรพงศ์กลับออกมาใช้งานได้
อ๋อหรือไม่ก็ใช้
ก็คือคุณวรพงศ์เนี่ยไปสร้างอีเมลขึ้นมาอีเมลหนึ่ง เป็นอีเมล Gmail Hotmail อะไรก็ได้ครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปใน account เก่าคุณวรพงศ์อะฮะ แล้วก็เอาอีเมลอีเมลเนี้ยไปเป็น super admin คนใหม่ แล้วก็มันจะลบอีเมลของคุณวรพงศ์ออกมาได้ครับ แล้วเอาไปใช้งานใหม่ได้
ครับ อืม
โอเคมีคำถาม
ตัวนี้ในในการในการใช้งานนะครับเพราะว่าพอดีของ
ครับผม
InFocus เนี่ยจะมีเรื่องของการ coding แล้วก็ทำงานส่วนอื่นเนี่ยไม่รู้ว่า